ไม่ใช่เบาะมันไม่ตรง หูฟังก็ออกข้างเดียว ซื้อใหม่ไม่มันออกข้างเดียวอยู่แต่ เจอคน เออ หนึ่งที ชื่อมันเนี่ย โอ้กูเบื่อเมาส์ความช้าของกู มีคนทางซ้ายมาเสือก คุณไม่เหี้ย โอ้ย เอาไปแดกไป โดนฟรีไปเลยน้องเป็นยังไง ไปไหนแล้ววะ มีดาวแม่งโคตรเร็ว เป็นนินจาวะไอ้เหี้ย โอ้บอลโล่ไอ้เหี้ย อยากโดนย้ำเหรอไอ้เหี้ยได้ เอาไปแดกก่อน กูรอจนมืดด้วยอ่ะ ไม่มืดกูไม่หยุดอ่ะ เครื่องข้างบน เอาไปแดก มีเหรอ ไม่มี ปกติมันมีแต่บางทีมันก็ไม่มี โดนกูไป โดนกูไป มาเปดิไม้มึงอะ คนหนึ่งอยู่ตรงนู้น กำลังไปช่วยอีแก่ที่ล้มอยู่ กูเร็วด้วยไง แล้วจะไปเสาเดิมนะแต่ข้าจะรู้ว่าทำไม
เขามาช่วย
perfect ต้องกูหันหลังอะทำไมอะ ต้องกูหันหลังอะมีอะไรปะ เอาแตกนะแตกฟรีนะเอา ชีวิตที่ได้มามึงอะ เอาไปแดกโอ้เหี้ยมีบอลโล่ว่ะ เอาไปแดก เอาบอลโล่ออกไปให้หมด ไม่จำเป็นมึงไม่เหมาะกับพวกมึงหรอก ตอนตีมันหันช้าไง โดดหน้าต่าง เรียบร้อยไม่โดดก็แตก ก็ไอ้เหี้ยรู้อยู่ ไม่ได้ตาบอดหรอก จะเอาให้ได้อะ เอามาดิแต่มันต้องปล่อยมือมันถึงจะล็อก มันไม่ปล่อยมือมันก็ไม่ล็อกไอ้เหี้ยแล้วมันหายไปไหนอะ โอ้เหี้ยแม่ไอ้แก่นี่มึงเนียนเหรอ เดินเหี้ยอะไรมึงไอ้โล้น กูบอกกู เด็กเหี้ยมึงโดนกูแน่ นายหีเขาไม่เอาหรอกตีแบบโค้งๆเป็นยังไงหรอเป็นยังไงมันรู้สึกยังไงอะไม่เข้าใจอะ กูหันหลังอุ้มแบบไม่มีโก้หันหน้าเข้ากำแพง ยังไม่ตายตัวเนี้ยเพิ่งครั้งแรก ของมันเลย อ้าวเครื่องนี้ปั่นอยู่ด้วย แต่เครื่องต้องแต่ไม่มี มันมาปั่นเครื่องเดิม มีแถวนี้แหละได้กินอยู่ ไอ้เหี้ยนี่ก็2เฟสแล้วจะมาก็มาไม่มาก็แตกแค่นั้นเอง เนี่ยเห็นรอยเท้าแล้วเนี่ย โอ้ตายยาก เจ๊เกินเนี่ย ตายได้ทุกครั้งอะไร เอา โดด เหี้ยจุดตีนหน้าต่าง เรียบร้อยอีโลนหัวฟู อ้าวมึงทำที่อะไรอ่ะอ๋อตายยากเหรอ เรียบร้อยจ้ะ หมดแล้วอายุใครของมึงเบิดแล้วจะไปใช้น้องคมๆนะ กูทุบเครื่องด้วยทำไมอ่ะ เสร็จแล้ว เอาไปแดกไปกูหันแบบเดิมแมจิกด้วย เหลือมึงคนเดียวแล้ว หาไม่เจอ เหี้ยนี่มันหายไปไหนไม่รู้ตั้งแต่ต้นเกมแล้ว ตาย ปล่อยตายหาท่อ จะลงท่อ จะลงก็ให้มันลงมันไม่เห็นเอ๊ะไม่เห็นมันปั่นเนี่ย จะลงก็ให้มันลงได้มันหาท่อเจอ ถ้าเกิดได้หาท่อเจอมันก็สวย มันลงก็ได้เอสได้เยอะแล้วฆ่าได้3ตัวแล้ว เนี่ยให้เจอท่อแล้วเด่น อ่ะไปเปิดประตูไอ้เหี้ย ใกล้ดี ประตูใกล้ก็เดินมองแม่งอย่างเงี้ยเลย ท่อเราปิดไปแล้ว ถ้าไม่มีกุญแจก็เปิดไม่ได้ เรียบร้อยเจอแล้วไอ้เหี้ย วิ่งไม่ดูทางวิ่งไม่ดูทางวิ่งไม่ดูทางเนี่ยก็ก้มหน้าเราพยายามหันให้มันเห็นเท้ามันอะ ทำให้ยังไงก็ได้ให้มันมากที่สุดอะ ไปไหนแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยหญ้าแม่งเยอะจัดมองไม่เห็น
ไม่มันมีผ้าล่องหน
นี่ไงเจอแล้ว
ผ้าล่องหนมันคือแบบไหนวะ
เลือกมาเลยน้อง โถจะฮิวหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาจริงเอาจริงฮิวจริงฮิวจริง ฮิวจริงเหรอน้อง ฮิวจริงเหรอ ฮิวจริงก็เจ็บอะวิ่งไปยังไงอะ เป แตก ได้หมด มันมาตายตรงนี้ มันหมดเวลาข้างบนแล้ว31,000 What's up camper กันแล้ว
ตัวไหนไม่เองเลย
มันด่าเอสอะ มันบอกว่าชื่อเอสอะบอกว่ามันไม่ใช่แท็กติกหรอก มันกาก การแคมป์มันกากตรงไหนวะไอ้เหี้ยมันก็สร้างมาเพื่อให้มึงแคมป์นี่แหละไอ้เหี้ยมันจะเป็นอะไรไปถ้าแคมป์แล้วมันไม่ได้นะ
เขาใช่คนไทยปะ
ถ้าแคมป์แล้วมันไม่ได้มันต้องแบนเอสแล้วเว้ย
เพราะมึงไทย
เพราะว่าเสียชื่อแคนาดาเพราะเมืองไทยเอ้าอะไรวะ เราไงอ่ะ มึงเสียชื่ออะไรเดียอ๋อไม่เสียชื่อ เพราะมึงปิดโปรไฟล์ใช่ป่ะเป็น private ใช่ป่ะ มึงอายใช่ป่ะ ดู live stream กูด้วยนะน้องไปดูความโง่ของมึงด้วยตอนเล่นอ่ะ ไม่ต้องมาให้โหลเฮียแบบ
ก็คือคนหัวหยิกหรือเปล่า
อีตัวสุดท้ายอ่ะตัวที่โดนเอสตีตัวสุดท้ายอ่ะ ค้างเหมือนหมาเลยไอ้เฮีย ไอ้เฮียเอสไม่เคยกลัวเลยนะเว้ยแคมป์ปง camper ให้มันแคมป์มาเลยนะ
ซัมเปอร์คือ
แคมป์ก็คือมายืนบังอ่ะไม่ให้มาช่วยอ่ะ แต่ที่เราทำอ่ะ มันผิดตรงไหนวะ เข้ามามันผิดปะ อยากช่วยก็เข้ามาแลกดิก็แค่นั้นเอง อย่างโง่โง่ทำเหี้ยนักหนาวะคือสมัยก่อนนะเกมเหี้ยนี่แบบแคมป์ไม่ได้นะแคมป์ปั๊บโดนด่าโดนโพสเฟซด่าเป็นเหี้ยเลย เลิกปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมันแคมป์ได้